คอลลาเจนเกาหลี มีตา samsung รับรอง กินแล้วดีจริงไหม วันนี้มาอัปเดตผลการกินจริง ครบ 1 กระปุกให้ดูกันค่ะ
Good morning 다시 날이 밝아. 당연하게 늘 주어지진 않더라. Present is given.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ่นมารีวิวคอลลาเจนเกาหลีที่ปุ่นได้กินจริง ครบหมด1กระปุกไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ฟังนะคะ ว่ากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูช่องปุ่นมาก่อนนะคะ ก็คงจะเคยเห็นนะว่าปุ่นเนี่ยทานอาหารเสริมแล้วก็คอลลาเจนเป็นประจำนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เข้าวัย 40 บวกทุกคนคือผิวมันแบบไม่ไหวแล้วจริงๆมันพังมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาคอลลาเจนกินเสริมควบคู่กับการทาสกินแคร์ไปด้วยนะมันก็จะช่วยได้มากเลยค่ะ คอลลาเจนเกาหลีที่วันนี้ปุ่นจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยจ้า Somin Vita ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนที่ผลิตในเกาหลีนะ ก็ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นเลยนะคะ ที่ทำให้ปุ่นเนี่ยอยากลองตัวนี้เป็นเพราะว่านี่เลย เขามีได้รับการการันตีจาก samsung นะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าเขามีตราการันตีจาก samsung ที่ข้างกล่องด้วยนะ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าเป็นจุดที่ทำให้ปุ่นอยากลองนะคะ และก็ตัวนี้นะคะเขาเป็นแบรนด์เดียวในไทยเลยที่ได้รับการการันตีแบบ worldwide ทั่วโลกเลยนะคะ ยกเว้นประเทศสหรัฐอเมริกานะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทาน somin ไปแล้วเนี่ยเกิดผลเสียต่อร่างกายนะคะ ก็จะได้รับการการันตีถึง 100 ล้านวอนเลยทุกคน หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 2.8 ล้านบาทเลยค่ะ ก็พอมันมีการันตีแบบนี้นะ ก็บอกเลยนะคะ ว่าทำให้รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ปลอดภัยที่จะลองทานนะคะ ปุ่นก็เลยเลือกลองทานตัวนี้ดูค่ะ ก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังนะคะ ว่าปุ่นกิน somin ครบหมด 1 กระปุกแล้วเนี่ยให้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนี่ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน ปุ่นกินหมดจริงๆนะเนี่ยไม่เหลือเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ปุ่นขึ้นกระปุก 2 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะมารีวิวให้ฟังว่ากินหมด 1 กระปุกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง ปุ่นขอเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะว่า ตัวเนี้ยเขามีดียังไงนะคะทำไมปุ่นถึงเลือกทานนะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหารีวิวตัวนี้อยู่ค่ะสำหรับจุดเด่นของคอลลาเจน somin ตัวนี้นะคะ ก็คือเขารวมตัวช่วยบำรุงผิวครบในกระปุกนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งคอลลาเจน มีกลูต้า มีอินูลินนะคะ แล้วก็มีสารสกัดถึง 11 ชนิดอยู่ในนี้เลยนะ ก็จะได้ทั้งในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น ลดริ้วรอย ผิวกระจ่างใสนะ นอกจากนี้ยังได้ในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ไปด้วยนะทุกคนจะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายง่ายขับถ่ายคล่องขึ้นด้วยนะคะ ก็ปุ่นว่าในขวดนี้เขารวมครบจบอยู่ในนี้เลยนะ เหมาะมากๆนะคะ กับคนที่แบบว่าไม่อยากทานอาหารเสริมเยอะหลายตัวตัวนี้ตัวเดียวกระปุกเดียวก็เอาอยู่ค่ะ ถือว่าสะดวกเลย และอีกหนึ่งข้อดีนะคะของคอลลาเจนตัวนี้ก็คือเขาใช้สารสกัดที่มีอนุพันธ์ขนาดที่เล็กมากๆนะทุกคนประมาณแค่ 200 ดาตันเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีก็คือจะทำให้ดูดซึมได้เร็วนะคะ และจะไม่ถูกย่อยที่กระเพาะอาหาร แต่จะถูกดูดซึมไปที่ลำไส้เล็ก และตรงเข้าสู่กระแสเลือดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้รับการบำรุงแบบเต็มโดสแล้วก็เห็นผลค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเน้นเรื่องความขาวใสนะคะ ในนี้เขาก็มีให้นะ เพราะว่าในนี้เขาใส่ L-กลูตามีนนะคะ แล้วก็ L-ไลซีนลงไปด้วย ก็จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินที่ผิวหรือว่าจุดด่างดำนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้ากรดอะมิโน 2 ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่จำเป็นนะ แต่ว่าร่างกายเนี่ยสร้างเองไม่ได้นะคะพอเราทาน 2 ตัวนี้เสริมเข้าไปนะคะ ก็จะได้รับประโยชน์จากการที่ผิวเราเนี่ยจะสวยใสขึ้นค่ะ ในนี้นะคะเขายังเพิ่มตัวช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ทำให้เราเนี่ยขับถ่ายคล่องขึ้นด้วยนะคะ จากอินนูลินนะ มันจะเป็นเหมือนตัวช่วยในเรื่องของการเพิ่มการดูดซึมนะคะ ก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ระบบทางเดินอาหารของเราทำให้เพิ่มการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นแล้วก็เห็นผลนะคะ เหมาะมากๆเลยกับคนที่ทานอาหารเสริมมาหลายตัวแต่ก็รู้สึกไม่ค่อยเห็นผลค่ะ มาพูดถึงนางเอกกันบ้างนะคะ ในนี้แน่นอนละต้องมี collagen นะคะ ซึ่งเขาใส่ collagen ไดเปปไทด์ลงมาให้ ซึ่งเป็น collagen ที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่มาให้สูงถึง 74% เลยนะ แล้วก็เขามาในรูปแบบเม็ดเนี่ยมันทำให้ทานง่ายไม่ต้องชงและที่สำคัญไม่คาวด้วยนะคะ ปุ่นชอบตรงนี้มากๆเลยนะ และใน 1 เม็ดเนี่ยให้พลังงานต่ำด้วยนะคะ เพียงแค่ 5 แคลเท่านั้นค่ะ และยังไม่พอจ้าในนี้นะคะเขายังใส่ SOD ลงมาให้ด้วยนะ ซึ่ง SOD นะคะก็คือเป็นเอนไซม์ที่ช่วยย้อนวัยเซลล์ผิวเรานั่นเอง หรือว่าช่วยชะลอความแก่นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเด็กตลอดเวลานะ ซึ่งเขาใส่มาในปริมาณที่เข้มข้นมากกว่าโสมถึง 4 เท่าเลยมาพูดถึงความปลอดภัยในการทานตัวนี้กันบ้างนะคะ ก็อย่างที่ปุ่นพูดไปตอนต้นคลิปนะว่านอกจากที่เขาจะได้รับการรับรองจาก Samsung แล้วเนี่ยเขายังผลิตในเกาหลี 100% เลยทุกคนก็คือตั้งแต่ต้นกระบวนการผลิตจนจบการผลิตเนี่ยทำในเกาหลีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เขาได้รับมาตรฐานอีกเยอะมากเลยนะทุกคนทั้ง KFDA Thai FDA Halal GMP HACCP แล้วก็ ISO นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านมาตรฐานการรับรองเยอะขนาดนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจและก็ปลอดภัยที่จะทานค่ะพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หลายๆคนคงอยากรู้แล้วเนอะว่าปุ่นทานตัวเนี้ยหมดครบ 1 กระปุกแล้วให้ผลลัพธ์ที่ผิวยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวปุ่นมาสรุปให้ฟังนะ แต่ว่าก่อนอื่นปุ่นขอพูดถึงวิธีการกินตัวนี้ก่อน ปุ่นจะกินครั้งละ 1 เม็ดนะคะ ก็คือเช้า 1 เม็ดแล้วก็กลางคืนอีก 1 เม็ดรวมเป็นวันละ 2 เม็ดนะก็หลังจากที่ปุ่นกินตัวนี้หมดครบ 1 กระปุกนะคะ ปุ่นจะเล่าให้ฟังในมุมมองของการกินจริงของปุ่นนะว่า ตอนที่ปุ่นกินตัวนี้ปุ่นก็มีการทาสกินแคร์บำรุงผิวเซตเดิมเหมือนเดิมต่อเนื่องเลยนะ แต่มีการทานตัวนี้เสริมเข้าไปเพื่อที่ดูว่าผิวมีความแตกต่างไหมนะคะ ก็คือหลังจากที่ทานหมดไป1กระปุกเรื่องที่รู้สึกได้ชัดเจนนะ ก็คือผิวมันมีความลื่นนะคะ ทานจับผิวแล้วเนี่ยผิวมันลื่นละมุนไม่แห้งลอกเลย ปกติปุ่นเป็นคนที่ผิวแห้งลอกคันหนักมาก แต่พอทานตัวเนี้ย อาการคันแห้งลอกนี่ก็คือหายไปดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็คือเป็นเรื่องของผิวหน้า คือปกติปุ่นเป็นคนที่นอนดึกเป็นประจำแล้วก็พอนอนดึกอ่ะวันไหนนอนดึกมากๆเนี่ยตื่นเช้ามารู้เลยนะคะ ก็คือร่องลึกข้างแก้มหรือว่าริ้วรอยต่างๆรูขุมขนเนี่ยมันก็คือแบบเกิดง่ายมากนะ แต่พอทานตัวนี้ควบคู่ไปด้วยรู้สึกได้เลยว่าผิวมันดูดีขึ้น มันมีความอิ่มฟูขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยร่องลึกปกติมันจะชัดมากนี่ก็คือมันดูแบบตื้นขึ้นดูจางลงนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับหายไปเลยนะทุกคนแต่ว่าดีขึ้นนะคะ แล้วก็รูขุมขนนะคะ มีขนาดที่เล็กลง คือมันไม่ได้บานกว้างเหมือนตอนที่ไม่ได้ทานนะคะ ก็คือผิวมันดูละเอียดขึ้น แล้วก็มีความอิ่มฟูขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องความกระจ่างใสนะคะ ก็คือปุ่นรู้สึกได้ว่าตุนก็ช่วยนะ เพราะว่าปุ่นอ่ะออกแดดแรงๆมาปกติอ่ะฝ้ากระมันจะเกิดง่ายมาก แต่พอทานตัวนี้ควบคู่ไปด้วยแล้วรู้สึกได้เลยว่าฝ้ากระต่างๆอ่ะมันไม่เกิดใหม่ แล้วก็มันไม่ได้แบบดูชัดเหมือนตอนที่ไม่ได้กินนะคะ ก็เลยรู้สึกได้เลยว่าเขาช่วยในเรื่องของการลดการเกิดฝ้ากระเวลาเราไปเจอแดดแรงๆมาเราก็รู้สึกว่าฝ้ากระใหม่มันไม่เกิดง่ายขึ้นนะ แล้วก็หน้าเนี่ยดูกระจ่างใสนะคะ ไม่หมองไม่โทรมแม้ไปเจอแดดแรงๆ มันก็รู้สึกว่าผิวเรายังมีความกระจ่างใสแล้วก็สดใสดีอยู่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของการขับถ่ายปูรู้สึกว่าเฮ้ยเขาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการขับถ่ายได้ด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าปุ่นเป็นคนที่ขับถ่ายยากมาก เป็นคนธาตุหนักนะคะ แต่ว่าพอทานตัวนี้รู้สึกได้เลยว่าสามารถขับถ่ายได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวช่วยอื่นๆเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่ชอบอ่ะเป็นเรื่องของการที่กินง่ายนะทุกคน เพราะว่ามาในรูปแบบเม็ดไม่ต้องชงไม่คาวนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำตามจบง่ายสะดวกเลย แล้วก็ตัวเนี้ยปุ่นชอบตรงที่เขาครบจบในขวดเดียวก็คือรวมตัวช่วยบำรุงผิวครบอยู่ในนี้เลย ไม่ต้องไปทานอาหารเสริมหลายๆตัวนะให้ยุ่งยากนะปุ่นก็รู้สึกว่า work ตอบโจทย์คนไม่มีเวลาแบบปุ่นแล้วก็ไม่ชอบทานอาหารเสริมเยอะๆหลายๆตัวเนี่ยปุ่นว่าตัวเนี้ย work เลยค่ะก็ตอนนี้นะบอกเลยว่าติดใจนะทุกคนหมดไป1กระปุกแล้วปุ่นก็เลยขึ้นกระปุกใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คงจะมีกระปุกต่อๆไปตามมาแล้วนะ เพราะว่าทานแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วก็ work เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มองหาตัวช่วยบำรุงผิวอยู่ มองหา collagen บำรุงผิวที่แบบทานแล้วปลอดภัยบำรุงครบผิวสวยใสในกระปุกเดียวเนี่ยก็ลองไปหาตัวนี้มาทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะผมก็มารีวิวผลการทานจริงของ collagen ตัวนี้ให้ดูกันแล้วนะว่าทานครบหมดไป1กระปุกเนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ผิวปุ่นยังไงบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่มองหารีวิวตัวนี้กันอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ปุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ จะได้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ปุ่นไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายจ้า
Good morning 다시 날이 밝아. 당연하게 늘 주어지진 않더라. But today.